มาแล้วนะครับคันนี้ Isuzu Dmax นะครับตัว โฉมเก่าอ่ะเขาจะเรียกว่า Dmax เก่านะครับผมจะทำการติดออโต้กระจกฝั่งคนนั่งนะครับรุ่นนี้มันไม่มีปลั๊กตรงรุ่นนะ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ ตัวที่เป็นตัดต่อนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ Dmax เก่านะนี่ ผมจะลองให้ดูนะ กดลงครับ เห็นไหม เอานะเอาดึงขึ้นครับ ออโต้นะครับ เหมือนเดิมถ้าไม่อยากให้ออโต้ให้กดค้าง แล้วปล่อย อีกทีนะ เห็นไหมครับแต่ถ้าอยากให้ออโต้ก็กดลง ตึ๊กแล้วปล่อย นะขาขึ้นก็เหมือนกันดึงขึ้น ขาขึ้นบางทีอาจจะต้อง2ทีนะครับ เนี่ยถ้าอยากให้หยุดแล้วก็กดดึงอีกทีก็ได้หรือว่าขึ้นอย่างนี้แล้วก็กดลงก็ได้เขาก็จะหยุดเองนะ ประมาณนี้ครับสำหรับ Isuzu Dmax นะครับ Dmax เก่าติดได้นะแต่ต้องเป็นตัดต่อนะเห็นไหมเนี่ยสนใจสั่งได้นะครับผมมีคลิปสอนติดตั้งนะวิธีติดตั้งเอาไปติดเองได้นะครับไม่ยากนะซื้อของผมผมแถมคลิปสอนติดตั้งให้ด้วยนะ เมื่อสักครู่นะครับกระจกนะขึ้นไม่สุดนะขึ้นไม่สุดเพราะว่ามันหนืดนะผมเห็นละ นี่เราจะฉีดตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าน้ำยาหล่อลื่นแบบผสมซิลิโคนนะครับโดนน้ำมันจะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะฉีดกระจกให้ดูนะ อาการมันหนืดๆนะครับเอาผมกดลงอีกทีหนึ่งมัน เมื่อกี้มันขึ้นแล้วมันค้าง เนี่ยนี่ลงก็หนืดนะ ผมฉีดสเปรย์ ใช้จาระบีได้ไหมได้แต่เลอะ ใช้โซเนกได้ไหมได้แต่แป๊บเดียวก็หมด อ่ะลองดึงขึ้น เมื่อกี้มันค้างตรงกลางเห็นไหม เนี่ยขึ้นปื๊ดเลยเห็นไหมดูจังหวะลงนะ ปื๊ดเลยเห็นป่ะ ตอนแรกขึ้นมาอืดลงอืดเนี่ยสเปรย์มีขายนะครับ ในตะกร้ากดสั่งได้เลยเนี่ยปื๊ดเลยอ่ะเราไปดูฝั่งคนขับบ้างครับว่าเป็นไหม ฝั่งคนขับผมว่าน่าจะน้อยกว่าเพราะ อ่ะเหมือนกันหนืดเหมือนกันเห็นไหมอ่ะขึ้นนะ เราดูนะ ดูนะ อืดแล้วมันจะได้ยินเสียงแล้วมันอืดช้าอ่ะสีสเปรย์ครับ โอเคนะ ลองทีครับ ขึ้นลงสักสองทีก่อนให้ น้ำยามันวิ่งเข้าไปเต็มโคมก่อนเห็นป่ะ ดูด้วยตาก็รู้เลยว่าคนละเรื่อง โอเคเนาะ จะมาขายไอออโต้กระจก ดัน กระจกเปิดอ่ะ หลังจากที่เราฉีดสเปรย์ไปแล้วนะผมจะลองให้ดูฝั่งนี้บ้าง ตอนนี้กระจกฝั่งนู้นมันลงอยู่นะอ่ะผมยกข้างนี้นะนี่กระจกฝั่งคนนั่งนะเดี๋ยวกึ๊บ เห็นไหม โอเคนะอ่ะลงนะ เรียบร้อยครับ D-Max เก่าติดได้แล้วนะครับใครสนใจสั่งได้นะครับมีคลิปสอนวิธีการติดต่อนะ <laughs> มีคลิปสอนวิธีการติดตั้งนะครับผมขายอยู่กล่องใบละ700
คือเพราะว่า
บาทเป็นแบบตัดต่อนะครับมีคลิปสอนวิธีการติดตั้งไปให้พร้อมเลยนะ อย่างเงี้ยเรียบร้อย ประมาณนี้ครับ